สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตอนนี้กา เตรียมตัวว่าจะไปเก็บเห็ดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่บ่รู้ว่าสิได้เห็ดบ่ตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้อากาศดีเด้แดดออกแม่จ้าแต่แบบเป็น สวยมาจักหน่อยแบบมันเป็นครึมๆแม่จ้า คือเป็นจังซี่บ่อากาศก็ได้ เนาะ ตั้งท่าแล้วสิเด้ว่าสิไปเก็บเห็ดมื้อนี้ก็เลยมา ครึมก็ครึมแต่ว่าสนุกอืม ในการ สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไป ย่างป่าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดได้บ่ได้ก็ ถือซะว่าไปออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ปีนี้เฮ็ดหลายหลายแต่ว่า ไม่ได้ไปเก็บเห็ดนำเขาปานใดแหม ยังว่าเงึดเจ้าของอยู่ปีเห็ดหลายๆบัดบ่ไปเฮ็ดคลิปเห็ดเงึดบ่พ่อแม่พี่น้อง แต่การ บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง <laughs> เดี๋ยวไปมื้อนี้ไปเบิ่งเอาจักจักคลิปเนาะค่ะเนาะหวังว่าสิได้เห็ดเนาะค่ะเนาะเฮามาลุ้นกันเนาะมาลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้นกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องว่าสิได้เห็ดบ่เดี๋ยวการ ไปพ้อกันในป่าเนาะค่ะเนาะไปพ้อกันในป่าว่ามันสิเป็นจังไดเป็นทรงคือบ่ โอเคเนาะค่ะเนาะ เจอกันในป่านะคะสวัสดีค่ะเจอกันในป่าค่ะ
อุ้ยเพื่อนๆ ดูสิคะ นึกว่าจะไม่ได้เห็ดแล้ววันนี้ มาเจอดงดงพริก พริกซอบค่ะพริกซอบ เห็ด เห็ดอะไรนะเขาเรียกบ้านเราเอิ้นเห็ดยังก่อเห็ดเห็ดหนังไก่บ่แม่นบ่ หึ โอ้ยนี่นะกินดีเลยนะคะนี่กินดีกินดีเลยนี่ ดังกรุบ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 เลยได้เห็ดตัวนี้ โอ้หลายอยู่หลายอยู่ กำลังขึ้นเต็มเลยมาพอดงมันเนี่ย ดอกใหญ่ๆก็เต็มอยู่ดอกน้อยๆก็หลาย เห็นป่ะจ๊ะนี่เห็ดนี่เห็ดเห็ดเห็ดจ้าเห็ด ดวงดีอยู่นะจ๊ะดวงดีอยู่ จ้ะ
ดอกใหญ่ๆนะจ๊ะ เห็ดหนังไก่จ้ะเออ เห็ดหนังไก่นะคะเห็ดหนังไก่ ดอกใหญ่ๆ เว้ย ยุ่งหลายจ้ะยุ่ง เฮ้ยนะจ๊ะ ไก่ แนวอัน ที่ว่าเป็นมีดตัดนะคะเนาะยังหาซื้อว่าท่านใดอยู่จ้ะ นั่นเราก็จะได้ตัดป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 ัดไปเลยนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็สิทำความสะอาดไปพร้อมจ้ะ เพราะว่าเราจังสิบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังหลายปานใดยามฮอดเรือนแล้ว และอย่างหนึ่งยามเราหิวสิบ่ได้หนักนำเนาะค่ะเนาะ เพราะการที่เราซอยออกก็ ก็เยอะเติบอยู่จ้ะ อืม ดูสิคะสวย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  เห็ดหนังไก่ ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนาะ จะออกข้นๆนะคะเนาะ กินแซ่บเลยค่ะนี่ยำกรุบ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 ดีดีจ้ะ โชคดีอยู่โชคดีอยู่แค่นี้ก็ได้ได้ไปผัดแล้วนะคะเพราะว่ามื้อนี้สิบ่ย่างโดนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิบ่ย่างโดนเพราะว่าสิออกไป ไปกินข้าว ไปกินข้าวแลงข้างนอก จ้ะงาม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  แค่ได้อยู่ตรงนี้จ้ะ เลือกกินอะ เอาหมูเดียวกันย่างกลับบ้านแล้วไปที่นี่จ้ะ เพราะว่าสิบ่เก็บหลายเนาะมาเก็บมาหาเก็บก็พอได้ได้ไปกิน ได้ไปแกง
เดิน ย่างกันย่างโดนเติบเนาะค่ะเนาะส่วนสิได้เห็ด ส่วนสิเห็นเห็ดเนาะค่ะเนาะ กะ ตอนนี้กะ ที่ว่าเห็นน้อยๆนั่นล่ะ มันพอสิได้ไหมคะเนาะเพราะว่า เดี๋ยวก็ สิกลับบ้านแล้วจะกลับบ้านแล้วนะคะ มาพ้อเห็ดเหลืองอยู่หม้องนี้อีกนำถนน หนทางเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิลอง เนี่ยสองสามดอกนี่จ้ะ ได้ ได้เห็ดหน่อยๆบ่ได้เยอะจ้ะ ซ้ำนี้ก็ได้พอไป มื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะมื้อหนึ่งได้ได้หนึ่งวันอยู่
อันนี้ก็ เป็นเห็ดเอ คันทะเลนเนาะเนาะ อันนี้คันทะเลน ก็ไม่เยอะหรอกแต่ก็สิ บ่งามนำสงสัยมันเอมันด่านฝนฝนห่างมันนะจ๊ะเนาะ ไม่สวยแต่ก็เอาไปร่วมกันเพราะว่ามันนี้ไม่ได้เห็ดหลาย ร่วมกัน วันนี้ได้เห็ดผสมนะคะเห็ดผสม โอเคนะคะก็จะขอ จะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเนาะเพราะว่า จะได้นั่งตั้งหน้าตั้งตาออกจากป่าอย่างเดียว ออกจากป่านะคะ จะเดินออกจากป่ากันแล้ว เพราะว่าเย็นนี้มีนัดนะคะเย็นนี้มีนัดเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเย็นนะคะจะไปทาน
ข้าวนอกบ้านนะคะวันนี้ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ